สู้ชีวิตนะ
ครับ
เราต้องสู้ต่อไปนะ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรมีกำลังใจนะ
ครับ
ถ้าขาดเหลืออะไรบอกได้นะ สู้ไหม
ก็
ฮะ
สู้ จนว่าแขนผมก็ไม่มีแรงข้างนี้
แขนไม่มีแรงแล้ว
ก็เกิดจากกระดูกหลังมันใช่นี่ทับเส้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคไม่ร้องไม่ต้องร้อง
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่อง ช่วยกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะ
ญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาก็มาช่วยเหลือโยม ผู้ชายคนหนึ่ง นะซึ่ง ประสบอุบัติเหตุ ถูกรถพ่วง นะรถพ่วง10 ล้อได้ชน ต้องทำให้เขานั้นได้เป็นผู้พิการมา หลายสิบปีนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกับท่านเจริญพรนม
ครับ
ครับ โดนชนมาตั้งแต่เท่าไหร่นะ
อายุ19ย่าง20ครับ
ตั้งแต่อายุ19
ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้11ย่าง12ครับ
เกิดพ.ศ.อะไรเนี่ย
ครับ23ครับ
อ๋อก็ปีเดียวกันเลยเนี่ย
อ๋อ
เราถูกรถชนมา20 กว่าปีแล้วนะ
ครับ
แล้วก็นั่งรถเข็นมาอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มาอยู่บ้านเนี่ยกี่ปีแล้ว
ได้ ช่วง2 ปีครับจะประมาณ 2 ปีครับ
2 ปีนะ นี่คนเดียวเลย
คนเดียวครับ
แล้วพ่อแม่
พ่อแม่ผมก็ไม่ได้พูดง่ายว่าทิ้งผมไปตั้งแต่ผมอยู่โรงพยาบาลแล้วก็แม่ใหญ่พ่อใหญ่ไปรับผมที่โรงพยาบาลมา
คำว่าทิ้งคืออะไร
คือคลอดแล้วเขาก็ออกจากโรงพยาบาลครับ
หมายถึงว่าอ๋อเราเนี่ยอยู่กับปู่ย่าตายาย
คลอด ครับ
พ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่คลอดแล้ว
ครับ
แล้วบาดแผลเรามีอะไรบ้างตอนนี้
โอ้ตอนนี้ก็มีแผลที่ก้นที่ว่า
แผลที่ก้น
ตั้งแต่ต้องรถชนเลยแล้วหนังมันเปิดก็คือว่า5 ที่ครับก็ตะเกียบเลยคือว่ามิดอะครับ
คือตอนนี้เราไม่มีก้นพูดง่าย
ไม่มีครับแล้วก็สะโพกเนี่ย
สะโพก
ไอ้ก็หัวกระดูกเนี่ยครับไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
แล้วเรา
เจาะ
เจาะท้อง
ถ่ายทางหน้าท้องเพราะว่าเราถ่ายที่ก้นแล้ว มันอุจจาระมันจะไปเปื้อนแผลทำให้ติดเชื้อได้ครับ
เราเจาะที่หน้าท้อง
ครับ แล้วก็เจาะเพาะเยี่ยวด้วยครับ
เจาะอย่าพอเยื่อข้างหน้านะ
ครับ
ก็นั่งมัน2 ปีนะ
นั่งโหนั่งตั้งแต่อยู่โรง
แบบเนี้ย ไม่ใช่หมายถึงว่ามาอยู่บ้านเนี่ย2 ปีเนี่ย
ครับ
แล้วประกอบอาชีพอะไรไหม
นี่ก็คือว่าขายลอตเตอรี่แต่ตอนนี้
ขายลอตเตอรี่
ยังไม่ได้ขายมา2 เดือนแล้วครับเพราะว่าไม่มีทุนไปเอาครับ
ไป เอานะ
รอโควต้าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ป่ะครับ
เดี๋ยวพระอาจารย์ขอไปดูบ้านหน่อยได้ไหม
ครับ
เอามา แล้วทุกวันนี้มีเงินอะไรบ้างที่ได้มาเป็นประจำ
เงินผู้พิการ
ผู้พิการเดือนเท่าไหร่
800ครับ
เดือนละ800ได้บัตรประชารัฐไหม
บัตรประชารัฐเพิ่งโดนไอ้ตู้มันยึดไปครับ
อ๋อ เหรอ
ครับ
ตอนนี้ก็ใช้เดือนละ800อยู่
ครับ
แล้วก็ ค่าใช้จ่ายเราทุกวันมีอะไรบ้าง
ก็แผ่นรองนะครับแผ่นรองก้น
แผ่นรองก้น
แล้วก็อุปกรณ์ทำแผลอย่างเช่น
อุปกรณ์ทำแผล
ผ้าเทป แล้วก็ผ้าก๊อซ
แล้วก็อาหารการกินนะต้องซื้อต้องกินนะ
ก็ซื้อแต่ส่วนมากพอตั้งแต่หลวงพี่ออฟแล้วหลวงพี่ออฟก็จะให้ไปเอาที่บ้านพี่สาวก่อนหลังอำเภอ
อ๋อท่านเมตตามั่งอาหาร
ครับมีครับ
อ๋อแต่เราก็ซื้อกินมั่ง
ครับบางทีผมก็ปลากระป๋องครับส่วนมากไม่ได้ไก่หมูไก่นี่ไม่ต้องพูดถึงนะไม่เคยซื้อเลยครับ
ทำบ้าง เลยมาทำไมเพราะไม่มี
มันแพงครับ
มันแพงนะ แล้ว เราทำแผลทุกวันเลยนะ
ทำแต่ไม่เห็นแผลนะครับเพราะว่ามันเอาใช้มือสัมผัสเอาครับ
อ๋อทำแผลที่หน้าท้องเหรอ
ถ้าท้องแล้วก็ก้นครับก้น5 ที่ครับ
อ๋อก้นที่5 ทีทำแผลทำเองอะนะแสดงว่า
ทำเองก็
เราต้องใช้อุปกรณ์ทำแผลเนี่ยทุกวันเยอะ
ทุกวันครับ
แล้วก็ใช้เป็นจำนวนมากเพราะต้องใช้ทุกวันทุกวัน
ครับ
อ๋อโอเคนั้น พระอาจารย์มาจากวัดเจ้าเจ็ดในนะ
ครับ
ก็วันนี้ก็จะมาช่วยเรานะช่วยเรา ก็ เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ทำแผลมาให้นะ
ครับ
ขออุปกรณ์หน่อย ต้องการอุปกรณ์ทำแผลนะ
ครับ
เอาอุปกรณ์มาทีละอย่างมาก่อน มา สำลีใช้เยอะไหมสำลีเนี่ย
ก็ ไอเช้าเย็นก็2 กำมือครับ
ทองกำมือนะ
ครับ
นี่เอามาให้เยอะเลยนะ
ครับถ้าซื้อนี้อันนี้ห่อเป็นร้อยครับ
เนี่ยนะห่อหนึ่งนะ
ถ้าเราซื้อร้านของพ่อนะครับ
นี่เอาอันนี้มาให้3ห่อนะ
ครับ
ต่อไปน้ำเกลือใช้ไหมน้ำเกลือเนี่ย
อ๋อใช่ครับ
ใช้นะ
ครับ
น้ำเกลือนะ
ครับ
เอาไป อันนี้เป็นตะดีนนะ
ครับ
ช้าๆก่อน อันนี้เป็น ไม้
ไม้ไอ้แหย่รูแผลครับ
นะใช้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้เยอะไหมใช้ประจำวันหนึ่งใช้กี่อันนะ
เยอะครับ วันหนึ่งก็ทั้งหมดก็ตีแล้ว10ประมาณ10 กว่าอันครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ใช้ไม้เนี่ยปั่นหูครับแทน
โอเคไป นี่เป็น ผ้าก๊อซใช่ไหม
ครับอันนี้มันจะเป็นไอ้อันอย่างใหญ่เพราะแผลผมจะมีเล็กมีใหญ่
มีเล็กมีใหญ่นะ
เอาเบตาดีนมาด้วย
ผ้าก๊อซมา ผ้าก๊อซปิดแผลใช่ไหม
ครับ
ผ้าก๊อซปิดแผล เดี๋ยวก่อนอันนี้ชุดอะไรทำแผลปลอดเชื้อ นะ อันนี้ชุดนี้นี่ก็ 2,000 นะเนี่ย
ครับแพงครับเอาวัวอะไร
นะครับ
ถ้าก่อนผมอยู่โรงพยาบาลผมก็ไม่คิดว่ามันเราไม่ได้ใช้จ่ายอะไรครับก็ไม่คิดว่าออกมาข้างนอกมันเวลาซื้อทีโอ้โหมันแพงมาก
อ่ะเอาไปอ่ะเอาข้าวมาด้วยเอาเดี๋ยวมีข้าวสารมาให้ด้วยนะ
ครับ
ข้าวสารมาให้อ่ะนะ เอาข้าวสารไป ข้าวสาร ข้าวสาร น้ำดื่ม น้ำดื่ม
อ๋อ
โอ้ยหนักหนัก ดำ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 ช่วยหน่อย เดี๋ยวไปโดนแผลเนี่ยก็อักเสบ น้ำดื่ม อะไร มาม่านะ มาม่า
เนี่ยอาหารหลักเลยครับ
อาหารหลักเลยนมนี่ นมนะ นมไป นมไป วิตามินซี
อันนี้
เดี๋ยวก่อน
มันคืออะไรครับ
ก็พระอาจารย์ก็เอาอุปกรณ์ทำแผลแล้วก็ข้าวสารมาให้เราอยู่นะ
อยู่ได้ เป็นเดือนเลยครับอุปกรณ์ทำแผล
ฮะ พระอาจารย์มีสตังค์มาให้ใช้ด้วยนะ สักขอตังค์หน่อย เดี๋ยวเอาตังค์ไปใช้ 3,000 นะ แบบมือเอาไปใช้เราไม่ได้เคยกินหมูเลยใช่ไหม
เอออ๋อไม่ได้เคยครับ
เดี๋ยวไปซื้อหมูกินนะ
ครับ
อยากกินอะไรกินเลยนะเดี๋ยวตายไปไม่ได้กิน
ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยวตายไม่ได้กิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณโยมศักดิ์ด้วย
ขอบคุณทุกคนเลยครับ
สู้ชีวิตนะ
ครับ
เราต้องสู้ต่อไปนะ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรมีกำลังใจนะ
ครับ
ถ้าขาดเหลืออะไรบอกได้นะ สู้ไหม
ก็
ฮะ
สู้ จนว่าแขนผมก็ไม่มีแรงข้างนี้
แขนไม่มีแรงแล้ว
ก็เกิดจากกระดูกหลังมันใช่นี่ทับเส้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคไม่ร้องไม่ต้องร้อง ถ้าขาดเหลืออะไร บอกโยมน้ำไปได้นะ
ครับ
เดี๋ยวมาช่วยใหม่ นะ โอเคพระอาจารย์ไปก่อนนะ